สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามเจนนะคะ วันนี้จะชวนทำไข่ลูกเขยค่ะ เมนูง่ายๆที่ใครหลายคนชอบ ขั้นตอนและวิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ต้มสุก หอมแดงซอยน้ำมะขามเปียกน้ำปลาและน้ำตาลมะพร้าว เริ่มจากนำไข่ต้มไปทอดให้เหลืองทั่วใบก่อนค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ วิธีต้มก็ต้มในน้ำเดือด 5 นาที ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย พอครบ 5 นาทีแล้วนำมาน็อกในน้ำเย็นก็จะแกะเปลือกออกได้ง่ายเลยค่ะ พอเราทอดไข่ได้เหลืองทั่วถึงแบบนี้แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ต่อไปนำหอมแดงลงไปเจียว เจียวให้หอมกรอบเลยค่ะ ทอดจนเหลืองได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วเทน้ำมันออกค่ะ เหลือน้ำมันเพียงเล็กน้อยใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลาย จากนั้นใส่น้ำปลา และตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ สำหรับสัดส่วนใช้น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 2 ช้อนโต๊ะ และถ้ามีรสชาติที่เข้มข้นเกินไปก็สามารถเพิ่มน้ำเปล่าได้ค่ะ ชิมรสชาติดูถ้าถูกปากแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ยกลงจากเตาได้เลย เทใส่ถ้วยหรือภาชนะเพื่อลดความร้อน ต่อไปก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ผ่าครึ่งไข่ต้มทุกฟองแบบนี้สำหรับไข่ก็เป็นโปรตีนที่ราคาถูกมากๆนะคะ ไม่ว่าบ้านไหนก็ต้องมีอยู่แล้ว และวันนี้ใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ ซึ่งไข่เป็ดจะมีไข่แดงที่ใหญ่ อุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการ พอผ่าครึ่งไข่จนครบทุกฟองแล้ว จากนั้นก็นำน้ำมาราดได้เลยค่ะ ซึ่งน้ำราดที่เราทำไว้ก็จะได้ลักษณะข้นหนืดประมาณนี้นะคะสุดท้ายโรยหน้าด้วยหอมเจียว หรือถ้าบ้านไหนชอบรสชาติเผ็ดๆหน่อย ทานคู่กับพริกขี้หนูแห้งทอด อร่อยมากๆเลยค่ะ โรยหอมเจียวแล้วก็โรยผักชีโรยหน้าอีกนิดค่ะ เพิ่มความน่าทานขึ้นไปอีก เป็นยังไงบ้างคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไข่ลูกเขย ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ